แหมสอดไส้กันมาจนถึงเมนูสุดท้ายนะครับขอตามเทรนด์กันหน่อยแล้วกันตอนนี้เนี่ยเขาฮิตซาลาเปาไส้ไหลกันเหลือเกินนะครับเราจะมาทำซาลาเปาไส้ไหลกันบ้างนะครับแต่เราจะทำในเวอร์ชั่นของของหวานผมจะทำเป็นช็อกโกแลตซาลาเปาไส้ไหลครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวไส้กันก่อนแล้วกันนะฮะตัวไส้เนี่ยเวลาที่พลเลือกช็อกโกแลตที่อยากจะทำงานกับความร้อนและทำง่ายๆผมจะเลือกเป็น compound ครับจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวไขมันของเขานะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นช็อกโกแลต couverture อีกชนิดหนึ่งเนี่ยไขมันของเขาจะทนความร้อนได้ไม่สูงนะครับแล้วจะทำให้แตกตัวอะไรได้ง่าย compound ใช้ง่ายมากหั่นให้เป็นเนี่ยครับเล็กๆแล้วก็ชั่งให้ได้200 กรัมครับ ต่อมานะครับพลก็เอานมมาตั้งบนความร้อนผมจะทำคัสตาร์ดครับไข่2ฟองใช้แต่ไข่แดงนะฮะ เราจะใส่น้ำตาลกับแป้งข้าวโพดต้องใส่ทีละอย่างนะครับใส่น้ำตาลลงไปก่อนจะทำให้ ไข่เหลวขึ้นนะครับลองดูฮะ แล้วก็ค่อยตามด้วยแป้งครับ ส่วนประกอบของนมนะครับพอเริ่มที่จะร้อนยกออกจากความร้อนเทครึ่งหนึ่งครับ ลงในส่วนประกอบไข่แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เทกลับลงไปผสมกับนมในหม้อครับ นำไปตั้งไฟครับคนไปเรื่อยๆนะฮะให้เขาข้นขึ้นเป็นลักษณะของคัสตาร์ดครับ เอาละครับค่อยๆข้นขึ้นแล้วนะฮะผมก็จะลดไฟหน่อย เอาละล่ะ นี่นะฮะ เราก็ได้คัสตาร์ดประมาณนี้นะครับเหลวๆนะครับเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะว่าช็อกโกแลตตัวนี้ทนความร้อนได้อย่างดีใส่ลงไปเลยครับทั้งหมดครับ แล้วก็กวนให้เข้ากันฮะความร้อนที่ยังอยู่ในตัวคัสตาร์ดนะครับก็จะทำให้ช็อกโกแลตละลายได้อย่างง่ายดายครับเขาจะมีเนื้อสัมผัสประมาณนี้เราก็จินตนาการครับถ้าเบื่อเนื้อสัมผัสเขาประมาณนี้เวลาเขาโดนความร้อนเขาก็จะกลับมาเหลวประมาณนี้ครับเราก็จะถ่ายกลับใส่ชามผสมนะครับแล้วก็ไปพักแช่เย็นเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับตัวแป้งนะฮะนี่ฮะผลก็มีน้ำอุ่นๆนะครับเราใช้ยีสต์1ช้อนชาครับ เรามีเกลือ เศษ1/8ช้อนชาครับไม่เยอะ ประมาณนี้ ผงฟูเศษ1/4ช้อนชานะครับกะให้ดีๆครับ จะทำตัวแป้งให้เป็นรสช็อกโกแลตด้วยนะครับแบบอ่อนๆพลใส่ผงโกโก้ลงไปครับตรงนี้เป็นโถผสมนะครับน้ำตาลใส่ลงไปได้เลยในโถผสม หลังจากเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็กลับมาดูยีสต์ของเรา เราใส่ยีสต์ลงไปเลยครับทั้งหมด พอเขารวมตัวกันได้ระดับหนึ่งนะครับแม้ว่ายังจะไม่เข้ากันดีนะฮะ เราก็จะใส่เนยลงไปครับ อันนี้เป็นเนยขาวนะครับ เราจะแบ่งเป็นก้อนละ30 กรัมนะครับ พอเราแยกออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะปั้นให้เป็นก้อนๆลักษณะนี้ครับ ตอนนี้ไส้ของปนก็เย็นดีแล้วนะครับเราจะค่อยๆคลึงซาลาเปาแล้วก็ใส่ไส้ทีละลูกเลยครับตัวที่เรายังไม่คลึงนะฮะให้ปิดพลาสติกไว้นะครับน่าจะได้ไม่แห้งครับ ไม่ต้องบางมากนะครับไส้ครับ ตรงนี้แหละครับที่ปนบอกว่าต้องระวัง ขอให้มั่นใจนะครับว่าติดกันอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะครับเราปรับรูปทรงเขานิดหนึ่งครับ แล้วก็วางลงบน กระดาษครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่าปิดนะฮะไม่ให้โดนอากาศแล้วไปพักไว้ในที่ที่อุ่นๆสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับให้ตัวซาลาเปาเนี่ยพองขึ้นประมาณ1เท่าครับ หลังจากพักแป้งนะฮะ นี่เขาก็จะขยายตัวขึ้นประมาณนี้นะครับน้ำต้องร้อนดีนะครับปิดฝาแล้วเราก็นำช็อกโกแลตซาลาเปาไส้ไหลของเราเนี่ยนะครับขึ้นไปตั้งบนน้ำร้อน นึ่งโดยไฟแรงเป็นเวลา 12 นาทีครับ ซาลาเปาของเราสุกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าว่าจะไหลออกมาเป็นลาวาหรือเปล่าครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ไส้ข้างในก็ยังจะนุ่มๆนะครับนี่ฮะเหลวๆอย่างนี้ครับกำลังดีทีเดียวครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งไส้อะไรเอ่ยสนุกๆนะครับกับช็อกโกแลตซาลาเปาไส้ไหลครับ